โหเชียร์สภาพดู อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ คือวันนี้เราไป open house มสวกันมา แล้วก็แบบดอกเอือดเกินก็เลยออกมาก่อน เพราะว่าร้อนมาก ก็เลยมาเที่ยวสยามสยามร้อนกัน แล้วตอนนี้ก็กำลังจะไปกินข้าวไปกินคุกกี้ วันนี้เนี่ยเราจะมาโชว์ให้ดูว่าตัวมั่นใน ไอ จี อ่ะ เวลาเขาจะลงรูปอ่ะ มันต้องมีขั้นตอนอะไรบ้าง แบบกว่าจะได้เป็นรูปอย่างนี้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 ใน ไอ จี แล้วได้ยอดไลค์แบบปังๆ เขาต้องทำยังไงกันบ้าง ตอนแรกเราต้อง
ตอนแรกต้องสวย
ซึ่งเราไม่ นี่ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกัน มึงเคยเจอแบบว่า เคยเจอคนแปลกๆปะ
แปลกไงอะ
แบบแปลกเป็นคนแบบงงๆแปลกๆอ่ะแบบกูเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง วันนั้นกีฬาสีแล้วเขาก็ให้กูไปขายน้ำแล้วคนนั้นอ่ะอยู่ดีอ่ะนางก็เดินมาตรงซุ้มกู แล้วชีก็บ่นอะไรก็ไม่รู้ว่ามึงบ่นแบบยูนี่นะ ให้ฉันทำดีกว่าเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวฉันจะเรียกลูกค้าให้เองเดี๋ยวฉันนู่นเดี๋ยวฉันนี่เดี๋ยวฉันนั่นแต่ว่าตัวเองไม่ได้อยู่สีกูนะงงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอีดอกคืออีควาย อีเหี้ย เมื่อกี้เขาเพิ่งเรียกคิวที่หนึ่งร้อยแล้วเดี๋ยววนกลับมาหนึ่งใหม่แล้วคือกูคิวที่สี่สิบสามอีเหี้ยแล้วเมื่อไหร่กูจะได้กินงั้นเดี๋ยวเราก็จะไป feel shopping ตัวมันมันก็ต้องแต่งหน้าป้าดูสภาพหน้ากูด้วย
ดูสภาพหน้ากว่าหน้ามา
หน้าตอนนี้กูเหมือนคางคกที่กำลังแบบลอกคราบมันลอกคราบปะวะ ไม่รู้ว่าที่มันเมือกอะไม่รู้
เลขที่สี่สิบเอ็ดค่ะสี่สิบเอ็ดค่ะท่านอยู่ไหมคะสี่สิบเอ็ดค่ะอยู่ยกมือหน่อยนะคะสี่สิบเอ็ดค่ะไม่อยู่กับเนสตั้งนะคะมาจองคิวใหม่นะคะสี่สิบสองค่ะ
เออคิวเดียว
สี่สิบสองมันมี อีเหี้ย
อะไรกูว่าโตแล้ว
คิวเดียวเอง ลาลาลา กินกันเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปถ่ายรูปกัน แต่ว่าเหมือนฝนจะตกต้องรีบไปแล้ว ก่อนมึงถ่ายรูปมึงแบบว่าคิดอะไรไหม แบบเอา เอา สัตว์แบบว่าจะลงโพสต์หนึ่งอะคือแบบคิดอะไรไหม
ไม่ได้กินเลย
ของกูคือกูต้องคิดว่าจะทำอะไร ธีมจะเลิศขนาดไหน
ตีมด้วยเหรอ
ใช่ เพราะว่าของกูต้องวาดไงแล้วชุดก็ต้องเข้ากับสีโน่นนี่นั่น ธีมของกูโพสต์นี้คือจะเป็นแบบว่าปู่อาบมึงรู้จักปะ ที่บ้านลอยอ่ะ ที่บ้านมันทำลูกโป่งแล้วบ้านลอยอ่ะ เอาอีดอกไม่เคยดูเลยหรอ นั่นแหละก็คือเดี๋ยวก็จะกระโดดจากตรงนี้ลงมาให้เหมือนแบบว่าหิ้วบ้าน โดดลอยอยู่บนบ้านแล้วก็แบบว่า บ้านยกตัวเราขึ้นไปอะไรอย่างงี้เดี๋ยวมาเริ่มเลย อีดอกคือถ่ายเสร็จแล้ว บอกวันนี้ว่าถ่ายเหี้ยขนาดไหน
สวยมากไม่เหี้ยค่ะ
ก็คือกูถ่ายเสร็จแล้วแล้วตอนนี้คือแบบแบตสิบเปอร์เซ็นต์กูก็จะไปทำรูปต่อที่บ้านเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจ้า มาถึงบ้านแล้วเรามาแต่งรูปต่อกันดีกว่า ก็คือถ่ายรูปไว้บ้างแล้ว แล้วก็แบบแต่งรูปในเหมยตูอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลงกราฟิกกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู อ่ะมึงก็คือเริ่มต้นมาก็แบบปรับแสงตรงที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบว่าพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยคือมันเร็วนิดนึงกูพากไม่ทัน แล้วก็เราก็จะไปเอารูปมาจากที่อื่น แล้วก็จะมาเอา crop รูปเอามาทำเป็นพื้นดินที่เรายืนอยู่ฝั่งนั้นคือเห็นป่ะแบบว่ายืนกันคนละฝั่งอะไรอย่างงี้ แล้วก็เติมแสงเติมเงาอะไร feel feel หาว่าอันไหนมันแบบว่าเนียนๆแล้วก็เติมเงาให้ตัวมันจะได้แบบว่าเนียนๆแล้วก็อันนี้ก็คือแบบว่ากำลังเขียนเงา กำลังเติมเงาอ่ะอีดอกเออเติมเงาให้แบบว่า ให้ตัวมันมีความ feel คือมีความแบบจริงมากขึ้นกับรูปแล้วนี่ก็คือเอ่อ die-cut ตัวบ้านที่กำลังลอยอยู่ อะไรอย่างนี้แล้วก็มาปรับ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 ให้อยู่ตรงกลาง อะไรอย่างนี้แล้วก็ ทำเป็นเส้นๆไว้ให้แบบว่าเชือกที่เรากำลังมัดบ้านอยู่กับมืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ปรับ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 ตัดแต่ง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  แล้วก็เติมสีเติมเงาอะไรให้มันเนียนๆเป็น feel feel อืมก็ feel นี้ แล้วเราก็จะมาเติมผมกันผมอันเนี้ยคือแบบว่า ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงเพราะว่าผมมันวาดยากอยู่แล้วเนาะแล้วก็เติมเส้นเติมเงาทำให้มันแบบมีแฉกๆออกมาให้มันดูธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี้ก็เติมนกในเรื่องเข้ามาจำไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไรแล้วก็เติมสีให้มัน เนียนกับรูปแล้วนี้ก็คือเติมพื้นหลังให้มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบ ให้มันแบบมีอะไรนิดนึงอะอีดอกมันโล่งอะกูจะพูดยังไงล่ะให้กูพูดยังไงอะ อืมแล้วก็เติม ดาวอะไรให้มันวิ้งวิ้งเหมือนแบบว่า อยู่ในการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย เราจะสังเกตว่าข้างหลังมันโล่งกูก็เลยเติมสายรุ้งอะไรนิดนึงให้มันแบบ เป็น feel ว่าเออมันก็มีสีนะแล้วก็ทำให้มันแบบ เหมือนเป็นแบบว่าหักเหของแสงแล้วก็เติม ฟองอากาศไปเสร็จแล้วอีดอ เสร็จแล้ว มาดูกันว่าลงเวลาไหนแล้วมันจะปังที่สุดคนกดไลค์เยอะ เขาเรียกว่าอะไรแบบดูว่า เอ้ยคนแบบว่าเล่นเยอะหรือเปล่า วิธีตัวมั่นเขามีวิธีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร feel แบบว่าเคล็ดลับตัวมั่นมันมีอยู่ว่าทำยังไง เดี๋ยวมาดูกัน อ่ามึงกูขออนุญาตลดคุณภาพของกล้องนิดนึง คือแบบว่ากูอะจะมาสอนว่าลงเวลาไหนมันเลิศที่สุดใช่ปะก็คือมึงดูนะนี่ อย่างสมมติเดี๋ยวกูจะลงวันนี้ ก็คือทุ่มห้าสิบมาดูกันว่าไลค์จะเยอะไหมดูตรงนี้ นี่มึงกดมาที่ตรงรูปใช่ไหมแล้วก็ถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยคือขอโทษที่ใช้กล้องนี้อ่ะคือแบบว่าอุบาทเนี่ยเรามึงเห็นคำว่าผู้ติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบคนกำลังใช้งานปะอันเนี้ยแหละมึงคือแบบวิธีที่เลิศที่สุดแล้วแล้วก็แบบว่าลงตอนเนี้ยแหละคือมันจะดีมากๆเดี๋ยวขอแบบว่าจัดการโพสอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอ่ะคือตอนเนี้ยกูก็มาถึงหน้านี้แล้วแล้วกูกำลังจะกดถัดไป อ่ะมันก็จะใหม่ใช่ป่ะแล้วก็แบบกดไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะมาเขียนคำบรรยายกันคือช่วงเนี้ยกูเป็นบ้าอะไรไม่รู้ชอบเขียนคำบรรยายที่มันแบบว่นเวอร์เกินแบบว่าเกินแบบเกินอ่ะอีเรานึกออกไหมก็จะเขียนว่าเฮ้ยคุณปู่ feel นี้ feel เว่นเวอร์พร้อมแล้ว เราจะลงแล้วนะเพราะตอนนี้คนลงคนใช้เยอะมากงั้นเราจะแชร์เลยนะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็คือเราก็วิถีเซเลบเราก็จะ แชร์ลง story เพื่อเป็นการโปรโมทว่าเอ้ยลงโพสต์แล้วอะไรอย่างนี้แล้วคือกูเป็นคนชอบสีเหลืองมากกูก็จะลง แล้วก็แปะสีเหลืองแล้วก็ก็นี่ค่ะ มีคนมากดไลค์แล้วอ้าวนี่มีคนมากดไลค์แล้วหนึ่งคนมาดูกันว่า mission ของเราคือร้อยละกันเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปตอนที่ร้อยไลค์ว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงหรือว่ากี่นาทีหรือว่ากี่วินาที <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเจอกันตอนร้อยไลค์จ้าทุกคนตอนนี้เก้าสิบสามคนแล้วเก้าสิบสาม สิบเจ็ดนาทีเก้าสิบสามคนมาดูกันว่าอีกประมาณเจ็ดคนจะใช้เวลากี่นาทีมาละเหลืออีกหกคนมาละสองคนเหลืออีกห้าคนอีกสี่คนอีกสี่คนอีกสามคน อีกสองคนอีกคนเดียวอีกคนเดียวเท่านั้นอีกหนึ่งคนตอนนี้สิบเก้านาทีอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนเท่านั้น อีกหนึ่งคนอีกแค่หนึ่งคนครบเรียบร้อยจ้าหนึ่งร้อยไลค์สิบเก้านาทีเรียบร้อยหนึ่งร้อยไลค์เห็นไหม โอเคคือแบบว่าก็ เสียงแจ้งเตือน <laughs> อีดอกก็คือแบบว่าวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตัดคลิปต่อเดี๋ยวต้องไปถ่ายคลิปอีกอันนึงจะยังไม่บอกว่าลงอะไรแต่ว่าลงอาทิตย์หน้าวันจันทร์ทุกคนอย่าลืมนะลงวันจันทร์ตอนเที่ยงนะเที่ยงเป๊ะอย่าลืมก็คือแบบว่าเดี๋ยวจะไปก็ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย